สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์สุวรรณรัตน์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ รักษาราชการหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองกะทู้นะคะ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งเทศบาลเมืองกะทู้ให้มารายงาน ผลการรับสมัครผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้จนถึงวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะคะ ได้ปิดการรับสมัครแล้วนะคะ มีผู้มาสมัครทั้งหมด 3 ท่านนะคะ ก็จะเป็นนายนิพนธ์บำรุงถิ่นเบอร์ 1 นายวรรณยุทธสุทธิกุล หมายเลข 2 นางผันสุภาโชติรัศมีชัย หมายเลข 3 ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองกะทู้นะคะ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 นะคะ เวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ โดยใช้บัตรประชาชนและก็บัตรที่ทางการออกให้ที่มีรูปถ่ายแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ มายื่นแสดงแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันนะคะ มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 25 หน่วย บางหน่วยจะเป็นสถานที่เดียวกัน ก็จะแบ่งเป็นที่โรงเรียนวัดเกตโฮมหมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกระทู้ วัดกระทู้ โรงน้ำดิบตลาดน้ำเก่านะคะ โรงเรียนกระทู้วิทยา โรงเรียนบ้านไม้เรียบ โรงเรียนบ้านบางทอง จะใช้สถานที่ทั้งหมด 25 หน่วย แต่สถานที่อาจจะซ้ำกันในบางหน่วยค่ะ การแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ต้องแจ้งเหตุ 7 วันก่อนเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 มกราคม 2567 หรือภายใน 7 วันนับแต่วันเลือกตั้งนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 มกราคม 2567 โดยยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น สามารถยื่นด้วยตนเองนะคะ หรือมอบหมายผู้อื่น หรือสามารถส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ไม่แจ้งเหตุนะคะ จะเสียสิทธิ์ 6 ประการดังนี้นะคะ ไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่นนะคะ ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกวุฒิสภานะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้นะคะ ไม่สามารถถอดถอนชื่อสมาชิกสภา ผู้บริหารท้องถิ่น ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง รวมถึงไม่สามารถดำรงตำแหน่งคณะผู้บริหาร ตั้งแต่รองผู้บริหารท้องถิ่นนะคะเลขานุการ ผู้ช่วยเลขานุการ ประธานที่ปรึกษาที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ ขอเชิญชวนอีกครั้งนะคะ ร่วมกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อนะคะ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสนะคะ ขอบคุณค่ะ